โรงเรียนบ้านชากนา ตำบลเขาซก อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต หนึ่ง ภายใต้การบริหารงานของนางสาวสิริวรรณ กุงเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชากนา ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบห้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ สอง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน สถานศึกษามีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการบริหารการศึกษาทั้ง สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ สถานศึกษาดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประชุมวางแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการจัดกิจกรรมเชิงรุก เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และวิจัยในชั้นเรียน เพื่อศึกษาปัญหาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพมากขึ้น รวมถึงมีการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน สถานศึกษามีการดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางสมอง Executive Function หรือ อี เอฟ ให้นักเรียนชั้นอนุบาล โดยจัดกิจกรรมคิดวิเคราะห์ผ่านเกมการศึกษาต่างๆ มีการส่งเสริมการเรียนการสอนภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง โดยบูรณาการบริบทสถานการณ์ และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคล สู่ความเป็นเลิศในด้านทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา ฝึกซ้อมนักเรียนและเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถในการเข้าร่วมแข่งขันในโอกาสต่างๆ เช่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการอำเภอหนองใหญ่ การแข่งขันกีฬาสหวิทยาเขต ในการยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามกรอบการประเมินปีซ่า สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า สถานศึกษามุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดคำนวณ และการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง โดยครูออกแบบบทเรียนให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และสื่อสารอย่างมีเหตุผล ตลอดจนส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม อีกทั้งยังมีการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ พหุปัญญา โดยจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจของตน ผ่านกิจกรรมในและนอกห้องเรียนเช่น กิจกรรมชุมนุม ลานดนตรีเวทีคนเก่ง เสริมทักษะกีฬา การอ่านออกเขียนได้ โรงงาน กิจกรรมทักษะอาชีพ และเทคโนโลยีสารสนเทศ ครูทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก คอยสังเกตวิเคราะห์ และส่งเสริมผู้เรียนรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งสถานศึกษาได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมอบรมพัฒนาความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ตามความเหมาะสมในแต่ละรายวิชา เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทในรายวิชา ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ และมีทะเบียนคุมเงินที่ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ดำเนินการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ในรูปแบบจ้างเหมาประกอบอาหาร โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ในการจัดเมนูอาหารกลางวัน และโครงการอาหารเสริมนม ประเภท นม ยู เอช ที ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาซก ด้านบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีบุคลากรครบ แปด กลุ่มสาระ และได้รับการจัดสรรนักการภารโรง เจ้าหน้าที่ธุรการ ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เรื่องลดภาระงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนของครู และได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ในการจ้างครูอัตราจ้าง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน ด้านบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย เหมาะสมกับบริบท และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สภาพห้องเรียนปลอดโปร่ง มีสื่อที่หลากหลาย พร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ โดยได้ดำเนินการตรวจสอบจุดเสี่ยงต่างๆ ภายในสถานศึกษา ดำเนินการตัดหญ้าทำความสะอาด ป้องกันสัตว์มีพิษ และดำเนินการแก้ไขจุดเสี่ยงให้ปลอดภัยแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย มีห้องน้ำแยกชายหญิงอย่างชัดเจน ทั้งนี้สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีเป้าหมาย สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนใช้ร่วมกัน รวมทั้งมีบริการน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย โดยคุณครูดูแลตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มน้ำใช้ทุกสัปดาห์ สถานศึกษามีการจัดทำแผนเผชิญเหตุและซ้อมแผนเผชิญเหตุภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยขอความอนุเคราะห์หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำมาตรการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ความรู้นักเรียน เช่น การใช้ถังดับเพลิง การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน สถานศึกษามีการติดตามประชากรในวัยเรียน Zero Dropout ให้เข้ารับการศึกษา โดยดำเนินงานตามหนังสือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต หนึ่ง เรื่อง การติดตามเด็กออกกลางคัน ให้เข้าสู่ระบบการศึกษา เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับสู่ระบบการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง โอเบก Zero Dropout เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความเข้าใจการใช้ระบบโปรแกรม Thailand Zero Dropout เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และออกสำรวจในพื้นที่หมู่ สาม หมู่ สี่ ตำบลเขาซก ประสานงานกับผู้ใหญ่บ้าน คุณหมอจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชากนา และอสม.ตำบลเขาซก เพื่อขอข้อมูลดำเนินการสำรวจได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และดำเนินงานในระบบ Thailand Zero Dropout มีรายชื่อนักเรียนในระบบจำนวน เจ็ด คน ครบทุกขั้นตอน รอการเบิกจ่ายงบประมาณ เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนเป็นลำดับต่อไป ผู้อำนวยการสถานศึกษาดำเนินการบันทึกสมุดหมายเหตุรายวันเป็นปัจจุบัน และสถานศึกษามีการดำเนินการบันทึกทะเบียนนักเรียนเป็นปัจจุบัน ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานศึกษาได้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง สิบสาม นโยบาย ผ่านโครงการต่างๆ โดยให้นักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของไทย ส่งเสริมและปลูกฝังความรักในสามสถาบันหลัก ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยมีการสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมคนดีศรีชากนา กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตร กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การเลือกตั้งสภานักเรียน เป็นต้น สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมด้านการอ่าน สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ควบคู่กับการพัฒนาทักษะอาชีพ ปลูกต้นอ่อนทานตะวัน จำหน่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียน ส่งนักเรียนเข้าร่วมจัดนิทรรศการในงานต่างๆ สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียนได้จริง มีการพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ สำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โดยส่งเสริมนักเรียนให้พัฒนาความถนัดของนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และมีการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของเด็ก ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในการเรียนรู้ตามความสามารถของตนเอง การพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมฝึกอบรมบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในวิชาชีพ กิจกรรมผลิตสื่อนวัตกรรมและโครงงาน และพัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ โดยยึดหลักนโยบายลดภาระครู นักเรียน และผู้ปกครอง จุดเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านชากนา ได้พัฒนาห้องเรียนคุณธรรม ผ่านกระบวนการ เจ็ด บทฝึกอย่างเป็นระบบ เพื่อปลูกฝังวินัยและคุณลักษณะอันพึงประสงค์แก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วยการฝึกเดินเป็นแถวอย่างมีระเบียบ การถอดรองเท้าและการวางรองเท้า การแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครู การทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ การจัดระเบียบการวางสิ่งของเครื่องใช้ การนั่งสมาธิ และการสวดมนต์ ซึ่งการดำเนินห้องเรียนคุณธรรม เจ็ด บทฝึกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างชัดเจน ทั้งในด้านวินัย ความสุภาพ การเคารพผู้อื่น ความเป็นระเบียบ และความรับผิดชอบ ทำให้ห้องเรียนคุณธรรมของโรงเรียนไม่เพียงเป็นกิจกรรมประจำวัน แต่กลายเป็นวัฒนธรรมที่ฝังแน่นอยู่ในตัวผู้เรียน และเป็นจุดเด่นที่สะท้อนถึงการจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาคนให้เป็นทั้งคนเก่ง และคนดี ตามนโยบายเรียนดีมีคุณธรรม พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนปัญญา วิชาการก้าวหน้า รักษาระเบียบวินัย โรงเรียนบ้านชากนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต หนึ่ง